ถ้าใครอยากหารายได้เสริมง่ายๆในช่วงสงกรานต์นี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ต วัตถุดิบหลักหาซื้อง่ายแค่แวะไปที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ราคาเพียง หกสิบห้า บาทเท่านั้นการทำใช้
วิธี
Sunny Squash รสสตรอเบอรี่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร หรือครึ่งขวดเทใส่ภาชนะที่ต้องการ
ย้ำ
สามร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ไม่ใช่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมแค่มี
แค่
Sunny Squash ขวดเดียวก็เปิดร้านได้ เขาเป็นไซรัปน้ำผลไม้แท้ในขวดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น้ำหวาน
จาก
Sunny Boy ยี่ห้อยอดฮิตของผู้ประกอบการประจำ เซเว่นอีเลฟเว่น ถัดมาใส่น้ำดื่มลงไป สองพันห้าร้อย มิลลิลิตร หรือ สองลิตรครึ่ง น้ำตาลทราย สองร้อย กรัม เกลือเศษ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา คนคนคนจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมด สุดท้ายใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งลงไป สี่ร้อย กรัม ปิดฝาแล้วนำไปแช่ตู้เย็นช่องแช่แข็ง หนึ่งถึงสอง คืน หรือจนกระทั่งเซ็ตตัวประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์หลังแช่ทุบๆเจาะๆน้ำแข็งให้พอแตก กระซิบเบาๆถ้าใครอยากให้ส่วนผสมเซ็ตตัวแข็งเร็วขึ้น ให้นำส่วนผสมที่ผสมไว้แบ่งใส่กล่องเล็ก สองถึงสาม กล่องแล้วค่อยเอาไปแช่ตู้เย็นช่องแช่แข็งนะคะ ส่วนผสมจะเซ็ตตัวไวขึ้นเยอะเลยนี่ตัวอย่างนะคะ
อ่ะ
ป้าทดลองแบ่งส่วนผสมใส่กล่องเล็กปรากฏว่าหลังจากแช่ฟรีซมาแค่ สิบ ชั่วโมงเนี่ยเขาเซ็ตตัวแข็งแล้ว ในขณะที่กล่องใหญ่นี้เป็นส่วนผสมล็อตเดียวกันนะคะ
ใน
แต่ว่าเทรวมกันเยอะขึ้น แช่ฟรีซมาแล้ว ยี่สิบ ชั่วโมง ปรากฏว่าตรงกลางยังเป็นน้ำอยู่เลยจ้า นำส่วนผสมที่แช่ฟรีซจนแข็งได้ที่แล้วมาปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็จะดูเนียนสวยน่ากินเหมือนเนื้อไอศครีมแบบนี้เลยค่ะ นำส่วนผสมที่ได้เทใส่กล่องปาดให้เรียบ รอบนี้ป้าจะแบ่งใส่กล่องทั้งหมด สอง กล่องนะคะ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นช่องแช่แข็ง หนึ่งถึงสอง คืน หรือจนกระทั่งเซ็ตตัวตามต้องการ เมื่อเซ็ตตัวแข็งแล้วใช้ที่ขูดมะพร้าวขูด หลังขูดเราก็จะได้เกล็ดน้ำแข็งที่ดูฟูๆ นุ่มๆ น่ากินมาก สำหรับการเสิร์ฟป้าจะใส่แก้วขนาด เจ็ด ออนซ์ บีบโยเกิร์ตลงไปโยเกิร์ตอันนี้ป้าซื้อแบบแกลลอน สอง กิโลมานะคะ แกลลอนหนึ่งประมาณร้อยนิดๆ ใช้ที่ตักไอศครีมตักส่วนผสมที่เราขูดไว้ใส่ลงไปในแก้วหนึ่งแก้วป้าใช้ตัวส่วนผสมที่ขูดไว้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ราดด้านบนด้วยนมข้นหวานเล็กน้อย ตบท้ายด้วยคอนเฟลกแล้วก็เยลลี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า จะบอกว่าทาง Sunny Squash เขามีรสส้มด้วยนะคะ สามารถนำมาทำเมนูนี้ได้อร่อยแล้วก็น่ากินเหมือนกันดูสิ ต้นทุนวัตถุดิบสตรอเบอรี่โยเกิร์ตจะอยู่ที่ เก้าบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ต่อแก้วเองเป็นป้าหนึ่งแก้วป้าจะขายที่
ถ้า
ยี่สิบห้า บาท ถ้าจะแพ็คไปขายตามตลาดนัด เราสามารถนำตัวสตรอเบอรี่ปั่นแพ็คใส่ลังโฟม หรือลังน้ำแข็งได้ ในน้ำแข็งให้โรยเกลือลงไปด้วยนะคะ
ใน
เขาจะช่วยให้รักษาความเย็นได้นานขึ้น แพ็คแบบนี้เก็บได้หลายชั่วโมงเลย ใครอยากมีรายได้เสริมช่วงหน้าร้อนนี้อย่าลืมรีบไปหาซื้อ Sunny Squash
จาก
ผู้ผลิตน้ำหวาน Sunny Boy ที่เป็นน้ำหวานชั้นนำได้รับการยอมรับจากผู้ประกอบการทั่วประเทศมานานกว่า
ที่
สี่สิบ ปีมาใช้ดูนะจ๊ะ